วิธีการเกี่ยวไส้เดือน ก็สลับไขว้ไปมานะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม อ้าวปักเลย ท่านผู้ชมก็ซักปึ๊กสองปึ๊กก่อนนะครับก็แก้หนาวพอดีฝนมันตกมาก็หนาวครับ
ก่อนจะกินข้าว
คนละ
คนละกึกสองกึก
กึกก่อน
แก้หนาวแก้หนาว
อุ้ยติดครับท่านผู้ชม อู้อู้ติดจริงๆครับท่านผู้ชมอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวโกข้าวก็ขาดนะครับท่านผู้ชม
มันไปแก่ครับ
เอาไปนะ อ่าโอเคครับท่านผู้ชม บ๊ายบายครับผม
แล้วว่าอ้อ อ้อ อ้อ อ้ออ้อเอ้ย บ่าวเด็กใต้คนเดิม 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 แล้วว่าพี่น้องเอ้ย บ่าวเด็กใต้คนเดิม บ่าวเด็กใต้คนเดิมแล้วว่าพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่าวเด็กใต้คนเดิม บ่าวเด็กใต้คนเดิมพี่น้องเอ้ย
ดูบรรยากาศท่านผู้ชม ฝั่งด้านนี้ก็น้ำนะครับ นะครับท่าน ตอนนี้ก็ใกล้ถึงหมายแล้วนะครับท่านผู้ชม หมายนาข้าว เลี้ยวเลยเลี้ยวเลยขึ้นไปเออไปใส่กดวะ อ่านี่ถึงหมายแล้วครับท่านผู้ชม อ่านี่ครับนาข้าว
ตกตกด้วยตกเลยครับ เอ่อต้นทะเลทอดเหรอครับ อะไรชูกี้
อ่านี่นะครับหมายที่เราจะใส่เบ็ด กับเหยื่อปลาหมึกแห้งนะครับครับท่านผู้ชม วังพญาท่าทง นาข้าว หมายสวยๆ นะครับ เราจะไปตรงที่ ขนำน้อย ขนำน้อยปลายนา นี่ครับขนำน้อยปลายนา อ่า นู่นละขึ้นทีมงานย่างปลากินตรงนู่นแน่นอนเลยนู้ เออนี่มันท้ายไหมเลย อ่านี่ครับขนำหลังน้อย
จุดหมาย
อ่ะก็วันนี้จะพาท่านผู้ชมมา ทงเบ็ดกันอีกแล้วนะครับ นี่ครับใส่เบ็ด เบ็ดก็เอามาทั้งหมดยี่สิบคันเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมก็จะใส่ นี่ครับหมายนาข้าวสวยๆนะครับเหยื่อก็ ไส้เดือน ครับบรรยากาศ ดีมากเลยนะครับท่านผู้ชม
นี่ครับไส้เดือน
อ่านู่นครับไส้เดือนอยู่ในถุงนะครับ วันนี้ก็มากับทีมงานนะครับเฉิมกองกอยและก็เล็กฟิชชิ่งยาลานะครับ
ทีมนะครับ อืมไส้เดือน
สวัสดีครับผม
ครับ
ดีครับผม
อ่ะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับก็วันนี้มาพบกับเราอีกแล้วนะครับ บ่าวเด็กใต้คนเดิมแล้วก็เล็กฟิชชิ่งยาลาแล้วก็
เจิมกองก้อย
อ่าก็วันนี้จะพา อ่าท่านผู้ชมมาใส่เบ็ดหมายในนาข้าวนะครับก็เหยื่อก็ไส้เดือนเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมก็เบ็ดเอามาทั้งหมดก็ยี่สิบคันนะครับก็ใส่ตอนกลางวัน เดี๋ยวเราก็ไปใส่กันก่อนแล้วก็จะทิ้งไว้แล้วก็รอลุ้นกันนะครับก็จะได้ตัวหรือเปล่าจะสุดยอดไหมครับ
พี่ราม
พี่หลามไปลุยกันเลยครับผม
ครับผมไปใส่เบ็ดครับผมท่านผู้ชม เดินอย่าห้าวเลยถึงมังกร รีบตรงหน่อยดิ
ลูกหินลูกหิน
อ่ะ เดี๋ยวจะใส่ เริ่มจาก อ่าหัวคันนา
จากหมายนี้ก่อนครับ หมายเลข
หัวคันนา มีอะไรคันนาแต่ว่าน้ำจม
เอาเลย
ลึกไหม ไม่ลึกที่ นะ
เอาเลยเอาเลย
เชิมเดินยากไหมแต่ว่าเดินยากไปไปนู่น
ไปทางนี้ทางนี้ ได้ได้ได้ไป
เดินได้
เดี๋ยวก็พัดพัดด้วยกันครับ ไม่มีปัญหาครับแค่นี้
ชัดเจนครับ
ลุยน้ำลุยป่ามาเลยครับ
เอาเริ่มจากตรงนี้เลยเฉียมกงก้อยขั้นแรก
จะตกคันนานะครับ
ปักเลยเอาเฉียมกงก้อยไล่ปักไปเลยเดี๋ยวผมเกี่ยวเหยื่อตามหลัง
เหยื่อไส้เดือนครับท่านผู้ชม
เอาขั้นเดียวออกมาก่อน เอาเดินไปเลยเฉียม ปักตรงไหนก็เร็วเตะตรงฟังเลยก็ได้ เหยื่อไส้เดือนนะครับท่านผู้ชม ก็วิธีการเกี่ยวไส้เดือน ก็สลับไฟไปมานะครับ อ่ะ นี่นะครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมครับดูถึงของกล้วยครับสงสัยตกคันนาแน่เดี๋ยว ไปเล่นน้ำเลยจน น้ำเย็นๆ
ฟังแต่นี้เฉียมปักไหม
ฮะ
ปักไหม
มาดิ
เอาเลยเออตรงนั้นแหละ เหลวเตะตรงไหน นั่นเลย บรรยากาศนาข้าวสวยๆนะครับท่านผู้ชม ก็ช่วงนี้ ก็เข้าหน้าฝนน้ำท่วมนะครับยะลา อ้าวปักเลย อืม โอ้จุ่มกงก้อย พามันเดินยากอย่างขั้นหน้า
เก็บหัว
<laughs> ใส่ฟังเดียวใช่ไหม
ปัน
ไหนเอา
เออ หน้าโทรับปัง
เหยื่อไส้เดือนนะครับท่านผู้ชม เกี่ยวทั้งตัวไปเลย นี่ครับ ถอยมานี่วะ หนามมันเยอะ เดินยาก เอาทีที่ว่าง่ายๆวะ
ฮะ
เอาทีที่เดินง่ายๆเออทีที่ขั้นหน้าเดินง่ายๆ เดินยากเล่นกันลุนยากเวลานั้น มันเฉยเลยเดี๋ยวหน้าก็จะนั่น ไม่ไม่ ขั้นหน้าแล้วนะ มาครับ ท่านผู้ชมก็ซักปึ๊กสองปึ๊กก่อนนะครับก็แก้หนาวพอดีฝนมันตกมาก็หนาวครับ
ก่อนจะกินข้าวครับท่านผู้ชม
อ่าก่อนก่อนจะกินข้าวนะครับ
สักปึ๊กสักปึ๊กสองปึ๊กก็ว่ากันไป
ก็ไม่ ไม่ ก็ไม่ได้แนะนำไม่ได้สนับสนุนให้ท่านผู้ชมกินนะครับก็แล้วแต่ความชอบ
แล้วแต่บุคคลนะครับ
อ่าแล้วแต่ความชอบแล้วแต่
ไม่ว่ากันนะครับเพื่อนๆ
บุคคลนะครับ อ่ะ อ่า ก็เดี๋ยวแก้วแรกนะครับ ท่านผู้ชมก็ต้องให้
เจ้าที่เจ้าทางก่อน
เจ้าที่เจ้าทางก่อน อ่ะเล็กจิ้งตั้งไว้ ที่ มุมมุมหัวไม้นู่นเลยอ่า โอเค ก็เราตั้งอ่าให้เจ้าที่เจ้าทางเสร็จแล้วก็มาครับ
ครับเพื่อนๆมา
คนละ
คนละกึกสองกึก
กึบก่อน
แก้หนาวแก้หนาว
อ่า ชุ่มคอเลยครับท่านผู้ชม อ่า เอาเล็กพี่จริงเยอะไหม
ได้ได้ได้
เอาเยอะหน่อยดิ
โอ้ยเยอะไปไหมเนี่ยโอ้
เต็มแก้วไปเลย
โอ้ยนิดเดียวหรอกเล็กพุจิ้ง
ไม่ไหวแล้วเนี่ย โอ้
เออเดี๋ยวเราตัก
เออ
คนละกึบสองกึบแล้วก็ค่อยกินข้าวอ่าพอเป็นกระใส
เออ ใช่ก็กินกินข้าว อืมโอ้ยมึก มึกอะไรเห็นให้แก้วของไม่เอา
จะเจิมกองก้อยลิ้นเองไหม
กินเอง
หรือว่าผมลิ้นให้
ลิ้นให้ลิ้นให้เยอะหน่อย
ว้า
เยอะเลยเยอะเลยเหรอ
เยอะเลย
ร้อนถึงลำไส้เลยโอ้ย
อ่ะ
เออ
เลือดเดินเลือดเดิน
เลือดเดิน
ชุดฉีด
เหงื่อแตกเลยจริง เหงื่อแตกเลยครับ ท่านผู้ชม
โอ้ย
ได้แรงครับ
อ่ะ เดี๋ยว
แน่นอนชัดเจนนะคุณกองก้อย
เอา มาครับท่านผู้ชมกินข้าวยำน้ำบูดูนะครับ
ข้าวด้วย
กองก้อยชัดเจนครับ เพื่อนครับกินข้าวครับผม ข้าวยำ มีประโยชน์มากครับ
กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ
ครบห้าหมู่
ข้าวยำก็คือเป็นอาอาหารทางใต้
อาหารหลักทางใต้ครับ
อาอาหารหลักนะครับถ้าว่าใคร มา สามจังหวัดภาคใต้แล้วไม่ได้กินข้าวยำก็แสดงว่า
ไม่ได้มา
มา มาไม่ถึงสามจังหวัดมาไม่ถึงยะลาปัตตานีนาราธิวาสนะครับ ข้าวยำน้ำบูดูหรือว่า นาซิกาบู
นาทิกาเก
งาแย่คนไหนนั่นกันเลย <laughs> ชุมมั่ว
มีนาซิกาบู
อ๋อ
เอาแล้วไหนน้ำบูดูอ่ะ
นี่ของคุณ
ของมาใต้มันมีสองอย่างนาซิกาเกก็นาซิกาบู
นาซิกา
อ่า
โรตี้
นาซิกาแกคืออะไร
ฮะ
คืออะไรข่าว
ข้าวนะ ข้าวมัสมั่น นาซิกาเก
สุดยอดครับผม
มีมดมาแจมด้วยครับ
ข้าวยำบูดู
ข้าวยำปูดู
สุดยอดเลยครับพี่หลาม อืม
ปั๊ม
อืม
อืม
สุดยอดครับ
อืม
อร่อยไหมเจิมกองก้อย
สุดยอด
สุดยอด
อืมสุดยอด
อืม สุดยอดเลยครับท่านผู้ชม
นี่ครับข้าวยำข้าวยำ ครับ นี่ครับ <laughs> อร่อยไหมเชม
ยอด
เชมกองก้อย ไปลุ้น เก็บกันเลยครับเพื่อนๆทุกคน
ก็เหยื่อไส้เดือนนะครับท่านผู้ชม ที่ว่าเราใส่ทิ้งไว้ ก็เบ็ดทั้งหมดกี่คันเล็กพี่จริง
ยี่สิบ
คันครับผม
ยี่สิบคันครับ
เท่าไหร่เชิม
ยี่สิบ
ยี่สิบนะ
ได้สักสิบ
ไป สิบตัวเลยไหม ได้เอาไปทำอะไรนะ
มาเจ็บมังกรต้องได้ไอ้ยะ
จะเอาไปทำอะไรได้แล้วจะเอาทำอะไร
เท่าไหร่
ย่างนะ
ย่างดีกว่านะ
ย่างกิน อ๋อไปกันเลยครับท่านผู้ชม
มาลุยต่อครับ ลุยปักครับ มาด้วย
เดินยากหน่อยก็ตัง
ทางดีๆมีไม่เดิน คันแรกคันแรก
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
ได้ครับ
อืมเหยื่อหมดครับท่านผู้ชม
โอ้โห ผมดู
เหยื่อหมดเกลี้ยงเลย
ดู ไกลๆคันเบ็ดงอเลย
กับไส้เดือนกินดีนะ คันแรกก็เหยื่อหมดแล้ว
ไส้เดือนเหยื่อ ครอบจักรวาลครับ
คันที่สอง
ติดครับ
อืมเหยื่อมีครับคันที่สอง
ปลากัดไหมเตือนนี้ไว้
ประกาศไม่อยู่หรอก
โอ้โห โอ้โห คันนาเลยของเขาแบบนี้
ฮะ
คันนาเลยปะหนี เดินยากทุกไหม
มันเหลือในโคนเลย โคนเลย ดินเหนียวล่ะ
อืม
เดินยากครับ เดินจับ
คันที่สาม เหยื่อหมดครับ เจิมกองกอย ล้มไปแล้วครับ ลื่น เอาเจิมกองกอย
เนี่ยแต่
เอาไปกันต่อครับท่านผู้ชม
กลัวไหม
ลากลาก
พันเลย
ไปพันกอข้าว อืม หลุดนะครับท่านผู้ชม หลุด หลุดแน่นอนครับแบบนี้ไส้เดือน มันกินไปแล้ว
ไปเดินหน้าไปเลย
นี่คันหนึ่ง
คันหนึ่ง
อืมปลาพันอยู่
อ่ะ หุ้ยคันนี้ โอ้
เหยื่อหมด
เหยื่อหมดครับพาสายขึ้นมาพัน บนหัว หลุดครับท่านผู้ชม ฮะ
หลอกก็เบา
อ่า
ใช่ไหมอ่ะ เอา อุ้ยติดครับท่านผู้ชม
ครับครับ
โอ้โอ้ติดจริงๆครับท่านผู้ชมอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกอข้าวก็ขาดนะครับท่านผู้ชม
เอาเงินไปแกะครับเดี๋ยว
อ่านี่ครับ ลูกชน
ว้ามาแล้วครับหนึ่งแต้มครับ
<laughs> หนึ่งแต้มครับผม
โอ้
บักไปก่อนนะ เออ
ตัวใหญ่มากิน
อืมเอาคันนี้อ่ะ
คันนี้พันกอข้าว
ไปทางไหนทางนี้ใช่ไหม
ทางไหนโอเค ทางนี้ไหม
ไม่รู้เลย หรือว่าไปนู้น
ไปนู้นก่อนนั้นก็ค่อยค่อย
ไปนี่
นี่อ่ะ
อ่า เดี๋ยวมีครับท่านผู้ชม เอาไปทางนั้นแหละ
ทางนี้ไหม
พ่อเจิมจะใส่ไว้ที่มุมใช่ไหม
ใช่ ผมก็จำทางไม่ได้มึน
มึน
เนี่ยมุมเนี้ย
ใช่ไหม
ใช่ นะ ทางน้ำไหล นะ
ใช่ไหมอ่ะอ๋อใช่ใช่
เนาะ ใช่ใช่
นั่นไงกันเบ็ด
นะผมลากเลยนะ
อ๋ออ๋อคันนี้ อืมเหยื่อมีครับท่านผู้ชม นั่นก็ไปนี่มาอ่ะ
เนี่ย
นี่ว่าไปนู่น
เป็นไง นู่นไปนู่นไป หมาย
อ๋อ ไปนี่
นี่อันนึง
เออมุมนี้นึกก็ไปนู่น
นะ
รู้สึกว่ามันแหละไปนู่น ไปนี่ไปนี่เดินไปนี่เลย
ไปนี่ไหม มึน
อืมเลือดอ่ะ มันกินครับท่านผู้ชม หลุดไปแล้ว ขอเบ็ดขึ้นมาพันกับสายเลยครับ เหยื่อหมดครับไปกันต่อเลยครับท่านผู้ชม ตั้งนั้นไหมอ่ะ ฮะ จำไม่ได้นะครับท่านผู้ชม นามันเขียวขจีไปเลยครับท่านผู้ชม
นวลนึง ฮะ
อืมเหยื่อหมดครับ
มือหมด
เอาเชียว อุ้ยพัน พันหญ้าอืมเหยื่อหมดครับท่านผู้ชม
ป่าปั้นเถอะเด้อ
มันกินนะครับเหยื่อหมดเกลี้ยงเลย ไส้เดือนดีนะกินดี เหยื่อเม็ดเป้ อืม อืมเหยื่อหมดครับผม มันมาทางนี้มา
มัน
นี่นี่นี่ นั่นแบบ
ป่าปั้น
จุ เหยื่อหมดครับผม
กินดีจัง
เม็ดตังเป้เลย
อืม นี่นี่ ป้าขึ้นบนเลย
คันนี้
เยอะเม็ด
อืมเหยื่อหมดครับท่านผู้ชม หมดทุกคันเลยครับ แต่ไม่ติดเลย
นี่น่าอันนี้อันนี้นี่นี่คันหนึ่ง
นะ เอา
ไอ้นู้นคันหนึ่ง นี่คันหนึ่ง
อืมหมดอีกแล้ว
ได้จ้า
หมดทุกคันเลยครับท่านผู้ชม คันนี้ อืมหมดครับผม ไม่ติดเลย
มันหลอกกินเหยื่อ
<laughs> โลกลิ้นเหยื่อ
เม็ด
อืม หมด
หลอกกินเหยื่อแล้วครับ
โอ้ เอาไปครับท่านผู้ชมเหลือ
กันกิน หมดเลยครับเดียว
น่าจะ ได้ตัวเดียวแล้วครับท่านผู้ชม ไส้เดือน
ว่ายังหมานนะ
อ่ายังหมานอยู่
อ่านี่นี่นี่ตาย
ฮะ
นี่คันหนึ่ง
นี่คันสุดท้ายใช่ไหม
ใช่
ไม่มีแล้วใช่ไหมเชิญไป
หมดแล้ว
ท้ายท้ายสุดครับ
อ่าแห้วครับผมก็ไปเดี๋ยวไปดูผลงานนะครับท่านผู้ชม
เหยื่อหมดครับ เรียบร้อย
อ่าครับท่านผู้ชมก็มาดูผลงานกันนะครับที่ว่าใส่เบ็ดกับเหยื่อไส้เดือนนะครับหมายนาข้าว ก็ได้หนึ่งแต้มหนึ่งตัวนะครับปลาช่อนประมาณสามกิโลกว่า
หยอกครับหยอกหยอก
หยอกครับท่านผู้ชมนี่ครับตัว ลูกช่อนนะครับก็ปลาช่อนนาแบบนี้ อร่อยนะครับท่านผู้ชม
ย่างอร่อยแน่นอน
อ่าย่างอร่อยแล้วก็เอาไปอ่า
ทำน้ำจิ้ม
ผ่าหลังใส่เกลือตากแดด
ทอด ตากแดดแดดเดียว
อ่าเด็ดเดียว
อ่าทำเด็ดเดียวอร่อยครับผมปลาช่อนนาหากินยากครับ
หายากหายาก
ยิ่งหมายนาข้าวแบบนี้ก็โอ้ กิน
ถ้าไปซื้อในตลาดกิโลหลายตังค์นะครับ
อ่าใช่ครับถ้าว่าไปซื้อในในตลาดกิโล
มันไม่ร้อยอันนั้นช่อนเลี้ยง
ร้อยแปดร้อยเก้าเลย
ใช่คือจะหาแบบธรรมชาติหาปลาช่อนนาแบบนี้หาหาหายากนะครับก็
ช่อนเลี้ยง ใช่
อย่างว่านะครับท่านผู้ชมก็หมายธรรมชาติหมายนาข้าวแบบนี้ก็ก่อนที่ว่าอ่า ผมจะมาใส่ก็ อ่า ชาวบ้านแถวนี้ก็ใส่กันเกือบทุก
ใส่ทุกคืน
อ่าใส่ทุกวันทุกคืนนะครับก็ก่อนจะมาถึงผมก็ อ่าได้ไปเยอะแล้วหมดไปเยอะแล้วแต่ว่ามีตัวอ่ามียังมีตัวมีผลงานให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอยู่ก็อ่าสุดยอดนะครับท่านผู้ชม
หมดแล้ว
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันก่อนนะครับก็เดี๋ยวถ้าว่าว่างถ้ามีเวลาก็ค่อยมาใส่กันใหม่นะครับก็แนะนำก็คือเหยื่อไส้เดือนกินแน่นอนครับ
ชัวร์ชัวร์
อ่าถ้าว่าให้ดีก็ท่านผู้ชมก็ ดูไปแล้วรอบนึงก็เกี่ยวเหยื่อใหม่แล้วก็ ไปดูกันสักรอบสองสักสามสี่รอบอะครับท่านผู้ชมก็ได้แน่นอนครับแต่ว่าผมมีเวลาน้อยนะครับก็มาใส่แค่รอบเดียว
ใช่ครับ
ก็อย่าลืมอ่าฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กฟิชชิ่งยาลาและก็บ่าวเด็กใต้คนเดิมด้วยแล้วก็ฝากเฉิมกองกอยด้วยครับท่านผู้ชมต่อไปก็ อาจจะมีช่องเล็กๆขึ้นมาใหม่นะครับ
ยูทูบเบอร์เชิมกองกอยมนุษย์ขาเหล็ก
อ่าน้องใหม่ยูทูบเบอร์นะครับ อ่าเฉิมกองกอย
ตอนนี้ ใส่ทั้งตัวแล้วเหล็ก
<laughs> อ่าครับก็สำหรับวันนี้ลากันก่อนครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ สุดยอดเลยครับ
สุดยอดไหมครับ
พี่ราม
ลาม
ไปครับ
นี่ครับ <laughs>
ลอยวะลอยอ่าเดี๋ยวก็จะปล่อยนะครับ ท่านผู้ชมปลาช่อนตัวนี้ ก็จะปล่อยลงฝั่งในอ่าคูสวนปาล์มสวนยางนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าปล่อยฝั่งในนา อ่า อ่าเดี๋ยวก็เดินโดนอีก นี่ครับท่านผู้ชม ปล่อยลงฝั่งในคูน้ำเลยฝั่ง ในคู เอาไปนะ อ่าโอเคครับท่านผู้ชม บ๊ายบายครับผม